ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri มัดใจธีร์วราตอนที่ สามสิบเจ็ด เจ้าของแต่เพียงผู้เดียว หญิงสาววางสายจากผู้เป็นป้าก่อนจะหยิบรีโมททีวีขึ้นมาเปิดหารายการที่น่าสนใจและพอดีกับที่ในทีวีกำลังเสนอข่าวเตรียมงานนิทรรศการบ้านและคอนโดที่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้านี้พร้อมทั้งนำภาพเก่าของปีที่แล้วมาฉายให้ดูอีกครั้งภาพที่เห็นทำให้อติการรู้สึกร้อนรุ่มในอกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเพราะในทีวีเสนอภาพของธีร์วราในบูธบ้านและคอนโดที่เขาเป็นเจ้าของและกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงแบบบ้านและคอนโดต่างๆในแต่ละราคาแต่สิ่งที่ทำให้เธออยู่ไม่สุขคือบรรดาพิธีกรและพริตตี้สาวสวยที่น่าอกน่าใจแทบจะล้นทะลักที่ยืนรายล้อมธีร์วราอยู่ต่างหากผู้หญิงเหล่านั้นหน้าตาสวยงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์แถมหุ่นก็ยังดึงดูดใจชายและหญิงที่นิยมชมชอบในเพศเดียวกันอย่างปฏิเสธไม่ได้ แล้วธีร์วราที่ทำงานคลุกคลีกับสาวๆเหล่านั้นจะไม่หวั่นไหวอย่างนั้นหรือ ยิ่งเธอเห็นพิธีกรชายที่สั่งให้พิธีกรสาวและบรรดาพริตตี้หุ่นสะบึ้มขยับมาชิดกับเขาเพื่อร่วมถ่ายรูปอติการยิ่งรู้สึกควันออกหู เธอนึกอยากพุ่งเข้าไปในจอและผลักผู้หญิงเหล่านั้นออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ผู้หญิงที่จะมีสิทธิ์เคียงข้างเขาคือเธอคนเดียวเท่านั้น ทำไมเธอไม่เคยมีอาการแบบนี้กับกันตามาก่อนเลยทั้งๆที่เขาเองก็มีสาวๆเข้ามารายล้อมตลอดเวลาแต่เธอกลับมองเป็นเรื่องขำขันไปซะอย่างนั้นแต่มาคราวนี้เธอกลับรู้สึกซีเรียสจนปวดหัวตุบๆและคิดหาวิธีที่จะไม่ให้ธีร์วราได้ใกล้ชิดกับผู้หญิงเหล่านั้น แต่มันจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะมันคืองานของเขาที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เลย หากไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ อย่างน้อยเธอก็อยากให้ผู้หญิงคนอื่นได้รู้ว่าธีร์วรามีเธอเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวแต่จะทำอย่างไรเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเขามีเจ้าของนี่สิคือสิ่งที่อติการคิดจนหัวแทบระเบิดสุดท้ายหญิงสาวก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมารอยยิ้มที่ถ้าธีร์วราได้เห็นคงจะคาดไม่ถึงว่าผู้หญิงที่เขาเปรียบเป็นเจ้าแมวน้อยขี้อ้อนจะคิดแผนการแบบนี้ได้ อติการเริ่มต้นแผนการในเช้าวันถัดมาด้วยการออดอ้อนขอตามธีร์วราไปที่บริษัทด้วยซึ่งร่างสูงก็ยินยอมแต่โดยดีเพราะเขาเองก็เคยชวนเธอไปเมื่อครั้งก่อน โดยเขาเห็นว่าเธออยู่บ้านเฉยๆก็เกรงว่าจะเบื่อ อติการหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่หน้ากระจกเพื่อหาชุดที่สวยและดูดีที่สุดในการไปเปิดตัวที่บริษัทของเขา โดยมีธีร์วรานั่งมองยิ้มๆอยู่ข้างๆเพราะเขาแต่งตัวเสร็จนานแล้ว คุณทีไปทานอาหารเช้าสิคะเดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอกเดี๋ยวฮันน่าตามไปทีหลังค่ะ ไม่เอาพี่จะไปพร้อมฮันน่า ถ้ารอฮันน่าคุณทีต้องไปทำงานสายแน่เลยค่ะ ดูสิฮันน่ายังเลือกชุดไม่ได้เลย อธิการบุ้ยใบ้ไปทางกองเสื้อผ้าบนเตียงที่เธอเลือกออกมาจากตู้แต่ก็ยังไม่เจอชุดที่ถูกใจ ฮันน่าของพี่ใส่ชุดไหนก็สวยทั้งนั้นแหละค่ะไม่เห็นต้องเลือกเลย ไม่ได้หรอกค่ะถ้าฮันน่าไปแบบโทรมๆคุณทีก็ขายหน้าคนอื่นแย่สิคะ อีกอย่างฮันน่าต้องสวยกว่าพิธีกรกับพริตตี้พวกนั้น อธิการลืมตัวเผยความในใจออกไป ฮันน่าว่าไงนะคะ เอ่อ ฮันน่าหมายความว่าฮันน่าอยากสวยที่สุดไม่ให้คุณทีอายใครไงคะ เพราะผู้หญิงของคุณแต่ละคนที่ผ่านมามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อธิการพูดเสียงอ่อยพร้อมกับรู้สึกแปลกๆในใจเมื่อคิดว่าเขาเคยมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับผู้หญิงคนอื่นมาก่อน นี่แสดงว่าแอบไปอ่านข่าวไร้สาระพวกนั้นมาใช่ไหมหึ ธีวราก้าวเข้าไปหาร่างบางพร้อมเชยคางมนขึ้นสบตา ฮันน่าไม่ได้แอบสักหน่อย อธิการแก้ตัวเพราะเธอมีเวลาว่างเหลือเฟือจึงใช้อินเทอร์เน็ตหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาจนไปเจอข่าวซุบซิบไฮโซที่ลงข่าวเกี่ยวกับเขาและบรรดาคู่ควงที่ผ่านมาซึ่งมีทั้งดารา นางแบบและพริตตี้รวมทั้งลูกท่านหลานเธอและเหล่าบรรดาไฮโซอีกตั้งมากมาย ฮันน่าอย่าไปสนใจข่าวพวกนั้นเลยรู้แค่ว่าปัจจุบันพี่มีคุณแค่คนเดียว คนอื่นไม่ได้มีความหมายอะไรกับพี่เลย ค่ะฮันน่าจะจำไว้ว่าฮันน่าสำคัญกับคุณทีที่สุดเหมือนที่คุณทีสำคัญกับฮันน่าที่สุด น่ารักมากพี่ออกไปทานอาหารเช้ารอนะอย่าแต่งตัวสวยมากล่ะเดี๋ยวพี่อดใจไม่ไหวจับฮันน่าปล้ำขึ้นมาจะไม่ได้ไปไหนกันทั้งคู่นะ คุณทีอ่ะ อธิการต่อว่าอย่างขัดเขินซึ่งต่างจากธีวราที่หัวเราะชอบใจเพราะแกล้งเธอได้ สุดท้ายหญิงสาวก็เลือกชุดเดรสเกาะอกสีชมพูสลับครีมที่เป็นผ้ารัดรูปเผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอวอย่างชัดเจนไม่ว่าจะตัวเสื้อด้านบนที่คว้านคอลึกลงและดันจนอกอวบแทบล้นทะลัก ส่วนล่างของชุดก็ทิ้งตัวแนบไปกับเอวคอดและสะโพกผาย ความยาวของชุดที่แค่คืบเดียวนั้นทำให้คนมองใจหายใจคว่ำเลยทีเดียว อธิการรวบผมมัดไว้ด้านหลังเผยให้เห็นต้นคอระหงและเสริมความโฉบเฉี่ยวด้วยการแต่งหน้าสุดเนี้ยบทำให้เธอกลายเป็นสาวเปรี้ยวและเซ็กซี่อย่างไม่น้อยหน้าใคร มาแล้วค่ะ อธิการเดินออกมาหาธีวราที่กำลังทานอาหารเช้าอยู่ที่โต๊ะเขาเงยหน้าขึ้นก่อนจะนั่งนิ่งมองเธอด้วยแววตาเป็นประกาย ธีวรากวาดสายตามองอธิการตั้งแต่หัวจดเท้าก่อนจะกลืนน้ำลายลงคอกับความเซ็กซี่เย้ายวนจนเกินบรรยายของคนตรงหน้า สวย สวยมาก และเซ็กซี่สุดๆ อธิการเดินไปนั่งลงบนตักของคนที่กำลังมองเธออย่างอึ้งๆ พร้อมยกแขนขึ้นคล้องคอเขาเอาไว้ เซ็กซี่ สู้พิธีกรกับพริตตี้ของคุณได้ไหมคะ ร้อยพริตตี้ พันพิธีกร ก็สู้ฮันน่าของพี่ไม่ได้ จะบอกให้ อธิการยิ้มกว้างกับคำตอบของธีวรา ถึงจะเป็นคำตอบเพื่อเอาใจ แต่เธอก็พอใจที่ได้ยินมัน ฮันน่าทานอาหารเช้าเถอะค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปกัน ธีวราทำท่าจะลุกไปหยิบจานอาหารเช้าที่อธิการเป็นคนตื่นมาทำไว้แต่เช้ามืด แต่หญิงสาวกลับกดเธอให้นั่งลงที่เดิม พร้อมพยักพเยิดไปยังจานอาหารของเธอ คุณทีป้อนฮันน่าหน่อยสิคะ หืม คุณจะกินในจานเดียวกับพี่เหรอ ใช่ค่ะ ป้อนฮันน่าหน่อยนะคะ ฮันน่าเลือกชุดเหนื่อย ไม่มีแรงเลย ธีวราอมยิ้ม พลางส่ายศีรษะกับความช่างอ้อนของอธิการ แต่เธอกลับชอบเหลือเกินที่หญิงสาวออดอ้อนแบบนี้ แล้วธีวราก็รับหน้าที่ป้อนอาหารเช้าให้อธิการอย่างเต็มอกเต็มใจ ทันทีที่อธิการก้าวลงจากรถยนต์คันหรูพร้อมธีวราที่มีวันชัยทำหน้าที่เป็นพลขับ ทั้งคู่ก็ตกเป็นเป้าสายตาของพนักงานที่กำลังทยอยเดินทางมาทำงานทันที อธิการสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อเรียกกำลังใจให้ตัวเอง แต่เรียวแขนที่โอบเอวคอดของเธอเอาไว้หลวมๆก็เป็นเครื่องช่วยสร้างความมั่นใจให้เธอได้เป็นอย่างดี เธอสังเกตเห็นทางหางตาว่ามีสายตาของพนักงานมองมาแล้วหันกลับไปซุบซิบกันอย่างอยากรู้อยากเห็น จนวันชัยที่เดินตามหลังมาต้องกระแอมเป็นการห้ามปรามทำให้บรรดาขาเมาส์สงบเงียบไปในทันที อธิการเห็นธีวราพยักหน้ารับไหว้พนักงานไปตลอดทางเธอจึงโปรยยิ้มอย่างเป็นมิตรให้กับทุกคนที่มองมา ธีวราพาเธอขึ้นลิฟต์มายังชั้นบนสุดของตึกสูงระฟ้าแห่งนี้ และเมื่อเปิดประตูเข้ามาเธอก็พบว่าห้องทำงานของเขาใหญ่โตหรูหราแถมผนังด้านหนึ่งยังเป็นกระจกใสที่สามารถมองเห็นวิวของกรุงเทพได้อย่างชัดเจน วันชัยบอกแม่บ้านให้เอาของว่างมาให้ฮันน่าด้วยนะ ครับ เจ้านาย วันชัยรับคำและเดินออกไปจากห้อง ธีวราเดินไปหาอติการที่กำลังยืนชมวิวจากห้องทำงานของเธออยู่อย่างตื่นตาตื่นใจ จากตรงนี้มองลงไปสามารถมองเห็นรถราที่วิ่งขวักไขว่เหลือคันนิดเดียว และถนนหนทางที่ฉวัดเฉวียนไขว้กันไปมาหน้าเวียนหัว ร่างสูงสวมกอดอติการจากทางด้านหลังพลางวางคางลงบนไหล่นวลเนียนพร้อมเอ่ยถามชิดใบหูด้วยน้ำเสียงนุ่ม ชอบไหมคะ ชอบค่ะ วิวจากห้องทำงานของคุณทีสวยมากเลย อย่างนี้เวลาที่คุณทำงานเบื่อๆก็ลุกขึ้นมาชมวิวตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช่ค่ะที่รัก เวลาที่พี่เบื่อๆหรือคิดอะไรไม่ออก พี่ก็ชอบมายืนตรงนี้แล้วคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ถ้าหันหน้าชอบ ตอนกลางวันคุณมาอยู่กับพี่ที่นี่ก็ได้นะ อยู่ที่คอนโดคนเดียวคุณคงเหงา อย่าดีกว่าค่ะ ฮันน่ากลัวว่าจะรบกวนการทำงานของคุณ ใครว่าล่ะ ฮันน่ามา พี่ยิ่งมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นต่างหาก อธิการใช้นิ้วเรียวจิ้มไปที่ริมฝีปากของเขาอย่างหมั่นเคี้ยว ปากหวาน ไม่เท่าปากของฮันน่าหรอก ว่าแล้วก็ขอชิมหน่อยดีกว่า ว่าวันนี้จะหวานเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า อืม คุณทีอย่านะคะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า อธิการดันใบหน้าเรียวคมของเขาเอาไว้ไม่ให้รังแกเธอได้ แต่ธีวราก็ไม่ยอมแพ้ ร่างสูงพยายามจะลิ้มชิมรสริมฝีปากสีแดงอมชมพูนั้นให้ได้ ระหว่างที่ธีวรากำลังกอดรัดกับอธิการอยู่นั้น ก็เป็นจังหวะที่วันชัย สมพงษ์และแม่บ้านเปิดประตูเข้ามาพอดี